ได้คือตอนนี้พ่อแม่ของหลวงราชพัชนีตายหมดแล้วไม่จริงรวะเฮ้ยผมไม่เชื่อไม่ป็นอะไรอีกแล้ว ยีงพ่อเรียบร้อยพ่อพ่อไม่ตายกูตายกูจะไดันไป้องออกไอ้ตายวันนี้เขาจะออกออกก็ออกก็กูก็ต้องได้ไม่ตายกูตายเาขาเตายกูนี่เผานะตายไม่ได้าเผาต้นนี้นะง่งยๆตายไปเนี่ยตายกันไป๊ะเราแป๊บเดียวพอถีงเวลาแล้วพ่อทำไมไหนเขาตายเผาเผาพ่อ ไอ้พี่ไอ้พี่มี้าไปแล้วไอ้ีเอาจริงด้วยมันเออแลทำไมพีเป็นคนอย่างนี้ด้วยมีปัญหาชีวิตของมันอยู่ด้วยมันไม่พอใจใครจะมันเผาเสื้อผ้าเองนะเผาเลยเผาเลยเผาอลไรเอาแล้วมึงมาเผาเลยเผาอะไรเผาไงไอ้ลูกเภียนี้สุดหัวคุณเนาะรักไอ้เก็บหายตายเปิ้งไปเสวดเลยเนาะ แล้วไม่เผาคนเดียวด้วยเออเผาบอกพวกพ่อแต่คุณบอกรักเออคือคนเราเนี่ยไม่จริงรักพ่อรักแม่ไม่จริงหรอกทำไมเฮ้ยฉันก็รักอ้าวเรื่องจริงทำไมลงพ่อแม่ตายที่บอกพวกมาเผากันเต็มวัดเออมาลุ่มเผาพ่อมนแซ็บมาลุมงานี้งานงานนี้สงสรรค์แจกอ่ะ มาเงี้ยบางคนก็มาก่อนงานศพบางคนก็มาก่อนวันเผาไม่ห่ะมากันทุกต่อวันเผาไม่ะมาช่วยงานเลยเหรอเล่ยลู่เมื่อกี้เป็นอะไรน้องใครผมคนใจอ่อนครับเออพ่อแม่ของฉันตายครับครับเออเอางี้กันเร็วกันนี่พระแสงอายาสิทธิ์เดี๋ยวจะพาเจ้านี้ไปเป็นทหารพระแสงอันนี้จะมอบหมายกับราชบุตรราเชนราเชนอ้าวเฮ้ยเพื่อนเราเป็นเจ้าจริงด้วยใช่สิไอเชนเพื่อนเราโอ้โห อวันอะไรกินปูเค็มนะคบอกวันนึงจะรู้จักว่ามันไทยเอออย่าไปเชื่อมันเลยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่ใช่อเจ้าพระราชบุตรราเชยกลับมาจะมอบหมายให้เป็นองค์พระมหากษัตริย์ครับผมไปเป็นทหารก่อนเดี๋ยวก่อนครับพ่อคือว่าผมทนรอไม่ได้ผมห่วงชีวิตทั้งพ่อทั้งแม่ของผมวันนี้ผมจะเข้าสู่องค์สวัสดีถ้าอีกเจ็ดวันผมไม่กลับมาพ่อกรับทูลต่อพระองค์ท่านราเชยให้ยกองค์ทัพนไปช่วยเหลือผมจะดีกว่าครับนั่นก็อางั้นมาลากันก่อนนะเอาครับพ่อจุดที่ครับตุ้งเฮ้ยจาน มีแย่ฉันมีฉันเดียวนะเดี๋ยวพี่จะกลับมาขอเฮ้ยอ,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 อย่าใช้ชื่อเกาหลีนะทำไม,ไม